ใครกำลังมองหาสวนผสมผสานกันอยู่บ้างครับ วันนี้ผมพามาดูแปลงนี้เลยครับ เนื้อที่กำลังดี 1 ไร่ 3 งาน เหมาะสำหรับทำบ้านสวนเลยใช่ไหมครับ ภายในนะครับมีผลไม้เนี่ยหลากหลายชนิดครับ ราคาก็จับต้องได้ครับ เพียง 550,000 บาทต่อไร่เท่านั้นนะครับ ราคานี้แอบกระซิบว่าสามารถ ต่อรองลงได้อีกด้วยนะครับ ภายในครับมีทั้งกระท้อนมะม่วงเนี่ยหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ มะยงชิด มะพร้าว น้อยนา แก้วมังกร แล้วก็ มะพร้าวน้ำหอมด้วยครับ แปลงเรานะครับจะอยู่ใกล้กับถนนทางหลวงแผ่นดินเนี่ยเพียงแค่ 70 เมตรเท่านั้นครับ หน้าแปลงจะติดกับถนนลาดยางมาตรฐาน 2 เลนแบบนี้เลย และเราก็มีวิวเทือกเขาตะนาวศรีทางด้านทิศตะวันตกให้ได้เห็นกันแบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนแปลงเราครับจะหันหน้าทางด้านทิศเหนือที่มีบรรยากาศของสวนสับปะรดบนเนินเขาให้เราเห็นแบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนถนนลาดยางที่หน้าแปลงของเราครับ อันนี้จะเป็นถนนเส้นหมู่บ้านที่เข้าไปด้านในเนี่ยก็จะมีชุมชนหมู่บ้านอีกหลายหลังคาเรือนเลยครับ ส่วนเรื่องของไฟฟ้าประปาอันนี้มีให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถมาขอมิเตอร์แล้วก็ใช้งานได้เลย แปลงของเราครับเริ่มจากบริเวณทางด้านนี้นะครับ แปลงนี้จะเป็นแปลงที่แบ่งมาจากแปลงของชาวบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เขาจะแบ่งขายเนี่ยประมาณ1ไร่3งานนะครับ ตามแนวที่เห็นตรงนี้เลยครับ จากทางด้านมุมซ้ายมือที่เห็นนะครับ ไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ทางด้านขวามือนี้เองครับ หน้ากว้างที่แบ่งเอาไว้นะครับ ก็อยู่ประมาณ 38 เมตรครับ ส่วนบริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะมีความสูงเสมอกับถนนลาดยางด้านหน้าเลยครับ อันนี้แทบไม่ต้องปรับถมเลยนะ ตัวแปลงครับสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 288 เมตรครับ ด้านหน้าเราจะมีพื้นที่อยู่ประมาณ 1 งานกว่าๆนะครับ อันนี้ก็สามารถมาปลูกสร้างบ้านบริเวณนี้ได้เลยครับ หรือใครจะมาปลูกต้นไม้เพิ่มเติมบริเวณด้านหน้าก็ทำได้นะครับ ส่วนบริเวณช่วงกลางและช่วงท้ายของแปลงเนี่ยเราปลูกผลไม้เอาไว้ให้ ซึ่งพร้อมเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วด้วยนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี้ก็จะมีทั้งกระท้อน แล้วก็มีกล้วยนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ที่แซมไปตลอดทั้งแปลงเลยครับ อันนี้ก็เก็บขายได้ตลอดทั้งปีเลย ส่วนกระท้อนนะครับ อายุประมาณ 3 ปีครับ อันนี้ก็สามารถเก็บลูกขายได้แล้วนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีที่แซมมาครับเป็นพวกผักสวนครัวหรือว่าพืชผักนะครับอยู่ในแปลงอย่างต้นเพกาต้นนี้นะครับก็สามารถใช้รับประทานได้เช่นเดียวกันครับ แปลงนี้จะมีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์นะครับทั้งมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับมะม่วง มันขุนศรีครับแล้วก็น้ำดอกไม้นะครับมีหลากหลายเลยภายในแปลงนะครับสามารถเข้ามาดูกันได้เลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็พร้อมเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับ มะม่วงนะครับเราปลูกไว้เนี่ยประมาณเกือบ20ต้นเลยครับส่วน มะยงชิดนะครับก็มีประมาณสัก10ต้นครับ น้อยหน่าเพชรปักช่องนะครับก็มีประมาณสัก8ต้นครับแล้วก็ภายในนะครับก็จะมีปลูกกล้วยน้ำว้าสลับไปทั้งแปลงเลยครับ ทางช่วงขวามือของแปลงนะครับก็จะเป็นมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ใช่ไหมครับส่วนช่วงกลางๆนะครับก็จะปลูกเป็นแถวที่ปลูกเป็นกระท้อนปุยฝ้ายนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น แถวของมะยงชิดครับที่ปลูกเป็นแถวเป็นแนวเอาไว้อย่างนี้ ส่วนทางด้านซ้ายมือสุดนี้นะครับก็จะเป็น น้อยหน่าเพชรปากช่องครับที่ปลูกเอาไว้เนี่ยหลายต้นนะครับอันนี้ก็สามารถเก็บผลผลิตขายได้แล้วด้วยนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับมีใครรู้จักบ้างครับอันนี้คือตะขบยักษ์นะครับซึ่งก็จะมีรสชาติหวานแล้วก็อร่อยนะครับใครที่ยังไม่เคยลองทานก็อยากให้มา ลองชมดูแล้วก็ลองทานดูได้นะครับที่นี่ก็เริ่มออกลูกแล้วนะครับสามารถมาเก็บลองรับประทานกันได้เลยครับส่วนบริเวณด้านข้างๆของแปลงนะครับเราก็จะปลูกเป็นแนวแก้วมังกรเอาไว้นะครับอันนี้ก็พร้อมเก็บผลผลิตแล้วนะครับแล้วก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมที่ออกลูกหมดแล้วนะครับบริเวณแนวขอบของแปลงด้วยครับแปลงนี้การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับเราห่างจากที่ว่าการอำเภอบ้านคาแล้วเวลานั้นก็เป็นตลาดบ้านคาด้วยนะครับมีโรงเรียนมีตลาดนะครับเซเว่นซีเจเนี่ยเพียงแค่3 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ จะไปตัวเมืองราชบุรีนะครับห่างจากเราเนี่ย60 กิโลเมตรครับ และถ้าเกิดว่าใครจะเดินทางมาจากกรุงเทพอันนี้ผมวัดจากขนส่งสายใต้ใหม่นะครับ149 กิโลเมตรครับ แปลงเราครับอย่างที่บอกเลยบริเวณที่รถวิ่งอยู่นะครับก็คือถนน 3313 ครับใกล้กับเราเพียงแค่ 70 เมตรเท่านั้นแปลงเราครับหันหน้าทางทิศเหนือมีความกว้าง 38 เมตรครับส่วนความลึกของแปลงนี้อยู่ที่ 61 เมตรโดยประมาณนะครับ แปลงนี้ครับเราแบ่งขายจากแปลงใหญ่นะครับ3ไร่กว่าแบ่งมา1ไร่3งานนะครับตามจุดที่ผมบอกไปเลยก็คือทางถนนที่เป็นเส้นเข้าบ้านทางด้านนี้นะครับจนถึงต้นไม้ใหญ่ทางด้านขวามือครับราคาไร่ละ 550,000 บาทอันนี้มาลองวัดดูนะครับได้ประมาณเท่าไหร่ขายเท่านั้นครับแต่คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ1ไร่3งานอาจจะมีหย่อนนิดหน่อยนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ